สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่าน สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกๆคนนะครับที่ทำงานอยู่ต่างแดนทุกประเทศเลยนะครับสวัสดีพี่น้องชาวลาวนะครับคลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับตั้งอยู่ที่บ้านหนองกวางทอง วันนี้นะครับ ทางมาอัปเดตรายการรถไถรถแทรกเตอร์เข้ามาใหม่กันสักหน่อยราคาเบาๆนะครับ เป็นรถชิบูร่านะครับชิบูร่าสองขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับมาพร้อมอุปกรณ์ โรตารี่นะครับเครื่องดีเจดีนะครับ มาพร้อมโรตารี่ยางสวยนะครับยางสวยทั้งสี่เส้นนะครับ รถเพิ่งมาถึงนะครับก็เลยมานำเสนอพี่น้องนะครับเดี๋ยววันนี้จะลอง ลองปั่นลองทดสอบระบบให้พี่น้องได้ดูกันสักหน่อยนะครับว่า สภาพ ของเขาเป็นยังไงเอาไปใช้งานเลยได้ไหม นะครับ รถเพิ่งเข้ามาถึงนะครับพี่น้องท่านไหนที่ ยังไม่ได้ไถนานะครับหรือไถนาแล้วยังไม่มีรถปั่นนะครับก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ราคาไม่แพง นะครับ รถสวยนะครับสภาพโดยทั่วไปนี่สวยนะครับ สภาพ ยางนะครับยางนี่ยังเต็มอยู่เลยนะครับดอกยาง นะครับ ดูโรตารี่หน่อยนะครับโรตารี่ โรตารี่ไว้ก็ยังเหลือเยอะอยู่ นะครับ ไม่มีรั่วด้วยนะครับ รถไม่ได้โทรมนะครับ หรือว่าสภาพยังยังดูดีอยู่นะครับ ใช้งานน้อยนะครับ พี่น้องท่านไหนที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลอง วิ่งให้พี่น้องดูหน่อยนะครับ ชิบูร่านะครับชิบูร่ายางหน้าก็สวยยางหลังก็สวยนะครับ เครื่องสามสูบนะครับเป็นรถสามสูบ เดี๋ยวเราจะลองทดทดสอบระบบดูนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับพี่น้อง คล่องตัวดีนะครับพี่น้องท่านไหนที่ ยังไม่มีรถเอาไปใช้งานนะครับจะเข้าร่องอ้อยก็ได้นะครับเอาไปปั่นในร่องอ้อยนะครับ หรือปลูกผักสวนครัวก็ได้ครับ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาที่ทางร้านขายอยู่ที่ ห้าหมื่น ห้าพันบาทนะครับห้าหมื่นห้าพันบาทส่งให้ฟรีสองร้อยกิโลนะครับ ละเอียดดีนะครับเดี๋ยวพามาดูใกล้ ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับพี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยมีโรตารี่ให้ด้วยนะครับ ระบบไฟฟ้าด้วยนะครับ เอาไปหว่านข้าวได้เลยครับพี่น้อง ครับพี่น้องท่านไหนยังไม่มีรถเอาไปใช้งานนะครับสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับส่งให้ฟรีสองร้อยกิโลมีโรตารี่แถมให้ด้วยนะครับ โล่งเหลือเกิน เออ ครับพี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามได้นะครับ ดูครับความละเอียดของเขา ละเอียดมากเลย ลึกลึกกว่าของ ของพี่ไทยอีก นะครับ ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับพี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับระบบโฟทำงานปกตินะครับ ส่งให้ฟรีสองร้อยกิโลนะครับพี่น้องท่านไหนที่จะมาชมมาทดลองขับก็มาที่อำเภอหนองหงส์นะครับบ้านหนองวังทองนะครับ เปิด จี พี เอส มาเลยนะครับร้านแสนเจริญแทรกเตอร์นะครับ ระบบ ไฮดรอลิกปกตินะครับ มันเรียนเร็วกว่านี้เดี๋ยวปะ เรียนเร็วกว่านี้เดี๋ยวปะ
ไหน
อ่ะลองเรียนเร็วกว่านี้ปะ
นักเครื่องสิ
ลองเบิ่ง ก็จะให้มัน
อย่าให้เนาะ
เออให้หนึ่งก็ได้ เออ ได้อยู่ครับเท่านี้ได้อยู่นี่ นะครับ ก็ปั่นเกียร์ไฮได้อยู่นะครับ ขึ้นอยู่กับที่เราปั่น นะครับ สอบถามได้นะครับพี่น้องเบอร์โทรจะอยู่ด้านล่างนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ห้าหมื่นห้าพันบาทส่งให้ฟรีสองร้อยกิโลนะครับพร้อมอุปกรณ์นะครับพร้อมอุปกรณ์โรตารี่นะครับ นะครับฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับพี่น้องท่านไหนที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ส่งให้ฟรีสองร้อยกิโลห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับสำหรับวันนี้แสนเจริญแทรกเตอร์ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่กดติดตามนะครับพี่น้องท่านไหนยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับพี่น้องท่านไหนกดติดตามแล้วอย่าลืมไปกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับแสนเจริญแทรกเตอร์ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเป็นอย่างสูงสวัสดีครับ